ปล่อยตัวอย่างมาที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Quiet Place นะครับ เป็น part ที่ 3 ซึ่ง มีชื่อตอนว่า Day One นะครับ ก็ เป็นหนังที่ ผม ไม่คิดว่าเขาจะออก part 3ได้นะ จริง ๆ แล้วเนี่ย part 1เนี่ยเป็น part ที่ผมเนี่ย ชอบมาก ไม่อยากจะเชื่อว่าจะชอบหนังแบบสัตว์ประหลาดอ่ะ วันนี้ก็VANNA Talk ก็จะมาพูดถึงตัวอย่างหนังที่ เปิดตัวไปเมื่อ 14 ชั่วโมงที่แล้วนะ ผมเลื่อนเลื่อน YouTube เจอเปิดปุ๊บ เฮ้ย ถามจริง คือไม่ได้ติดตามข่าวอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็ แบบว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้ตามแบบ <coughs> ไล่ตามเรื่องที่เราแบบ ชอบอะไรขนาดนั้น ก็รอให้มันเข้ามาในชีวิตเราเองนี่แหละ แต่พอเข้ามาปุ๊บก็เซอร์ไพรส์พอสมควรนะสำหรับคนที่ไม่ได้ตามข่าวแบบผมก็ Quiet Place เนี่ยเป็นหนังที่ ผมไม่คิดว่าตัวเองจะชอบตั้งแต่เวอร์ชันแรกเวอร์ชันแรกดูตอนนั้นก็ไม่ได้ไปดูโรงคือตัวอย่างทำมาดีครับ คือห้ามเงียบ เฮ้ย ห้ามออกเสียงเราต้องเงียบใช้ชีวิตแบบเงียบเพราะเรื่องดีมากครับ แต่พอรู้ว่า เป็นเรื่องของปีศาจเนี่ย มันก็ทำอย่างคนไม่อินปีศาจแบบผมอะสัตว์ประหลาดเงี้ยก็จะทำให้อินน้อยมานิดนึง ลดลงมานิดนึง แต่พอเป็นเรื่องของครอบครัว เป็นเรื่องของ วิทยาศาสตร์ที่มันมีความใช้หลักวิทยาศาสตร์มาเกี่ยวข้องในตอนหลังอะที่แบบเครื่องหูฟังไอ้เครื่องช่วยฟังของน้องอะ แล้วก็มีเรื่องครอบครัวเรื่องของการเสียสละของพ่อแล้วก็แบบ conflict ที่เกิดขึ้นความอึดอัดที่เกิดขึ้นในครอบครัวเรื่องการ โทษ การน้อยใจกันเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่า เป็นหนังที่แบบโคตรจะดีครับผม ในตอนนั้นยังไม่ได้สร้างช่องนี้ผมถ้าแบบผมรีวิวนะ ผมว่าเรื่องนั้นนะเอาไปแบบ 9.5 หรือว่า 10 ได้เลยสำหรับQuiet Place part ที่ 1 นะ คราวนี้พอมันปล่อย part ที่ 2เว้ยคุณผู้ชม พอมันเป็น part ที่ 2เนี่ยผมรู้สึก ถึงความ ออกทะเลเล็กๆ ไม่รู้นะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็น feel แบบว่า คือหนังมันจบแบบหล่อมากจนเกินไปมั้งในเวอร์ชันแรก พอ part ที่ 2 ปล่อยตอนปี 2020 ก็ รู้สึกว่าเป็นเรื่องของคุณแม่ที่แบบ เหลือเสียพ่อไปเสียสามีไปแล้วก็ต้องมาใช้ชีวิต กับไอ้เมืองเนี้ยอีกรอบหนึ่งเนี่ย แล้วก็อาจจะต้องย้ายไปอยู่ ในสถานที่หนึ่งนะ IMDb ให้ 7.2 เองอะแล้วมันก็แบบไม่รู้จะเล่นอะไร ดูแบบมี condition ไม่เยอะดูแล้วมันแบบ มันยังสร้างความแบบ ประทับใจได้ไม่ค่อยดีสำหรับ part ที่2ก็เลยรู้สึกจำอะไรไม่ค่อยได้ใน part นี้อ่ะจริงๆนะ พอปี 2020 ฉายไปปุ๊บเนี่ยมันไม่ค่อยเปียงสักเท่าไหร่นะส่วนตัวไม่รู้คุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่านะผมชอบ part แรกมากกว่า พอไปดู part 2แล้วไม่อินเราก็จะลืมไปแล้วสำหรับ เรื่องเนี้ยไอ้ Quiet Place ก็รู้สึกว่า จบยังไงแล้ววะ แต่พอออก part ที่3เว้ยมันยังจะเล่นอะไรอีก เราไม่รู้เลยเว้ยเขาว่าเขาจะเล่นอะไรอีก part ที่2ผมเชื่อว่ามีเกริ่นๆไว้แล้วแหละนะ เพราะว่ามีนักแสดงร่วม จาก part 2มา part 3เนี่ยมีนักแสดงร่วมอยู่ก็คือคุณ เดจิมอนโอ้ ไดมอนผมไม่รู้เสียงว่า เป็นนักแสดงอ่ะคนนี้ผมให้ดู คนนี้ นี่ ไดจิมอนหรือเปล่า คือ ก็เป็นนักแสดงที่เคยเล่นตั้งแต่ part ที่2แล้วนะครับ ก็เคยเล่นไปเมื่อ 2020 เนี่ยเป็น Quiet Place part 2ได้ไป 7.2 คะแนนก็ ตอนนั้น ตอนที่ดูผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นผู้นำหมู่บ้านที่มีความเข้าใจในเรื่องของสัตว์ประหลาดนี้พอสมควร นี่คือภาพจำว่าประมาณนั้น แต่ก็เลือนลางมากครับเลือนลางมากว่า เขาสำคัญอะไรยังไงแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยแต่ที่เรารู้คือคุณแม่เนี่ยคุณแม่ลูกสองแล้วก็คลอดอีกหนึ่งเนี่ยยังจะคลอดอีกประเด็นนั้นก็น่าจะพูด ยังจะคลอดอีก ก็พยายามที่จะ แสดงให้เห็นถึงความรักของคุณแม่แล้วก็ความยากลำบาก ของชีวิตตอนนั้นจนมาได้เจอหมู่บ้านนี้แล้วก็เกิดปัญหาวิ่งหนีบู๊ตื่นเต้นกันแต่ ก็ไม่รู้สึกแบบประทับใจเหมือน part แรกคราวนี้พอออก part ที่3เว้ย ชื่อตอนว่า A Quiet Place Day One Day One หมายความว่า คือตัวอย่างเนี่ยถ้าผมเล่นได้ ซึ่งมันน่าจะโดนลิขสิทธิ์ ก็คือวันที่คุณพ่อ กำลังศึกษาคุณพ่อ part ที่1เนี่ยกำลังศึกษาเรื่องของเครื่องช่วยฟังเรื่องของสัตว์ประหลาด คือวันที่470 71 72นั่นหมายความว่าหนังกำลังจะย้อนไปว่าเหตุการณ์วันแรกที่เกิดปัญหาเนี่ย มัน คืออะไร คือผมดูตัวอย่างจบปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองนิวยอร์กใช่ไหม อันนี้ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ย เรื่องมันก็จะแบบประมาณว่าเกิดขึ้นในเมืองนิวยอร์ก คนก็ใช้ชีวิตกันปกติอารมณ์ World War Z ผู้ชมนึกออกปะ World War Z มันก็จะเป็นฉากในนิวยอร์กผมชอบมากเลยฉากที่แบบเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมอ่ะเราอยากจะรู้ที่มาเราอยากจะรู้ว่า ใช้ชีวิตปกติอยู่ดีๆแล้วอยู่ๆมันเกิดเรื่องราวแบบนี้ได้ไงอ่ะพอมันเป็นคำว่า day one พอมันเป็นคำว่า ย้อนกลับไปเป็นวันที่หนึ่งเนี่ยผมแบบเฮ้ย รออยู่ นึกออกไหมคือเรารอเขาอยู่อ่ะเรารอเขา บอกที่มาก่อนน่ะไม่ใช่อยู่ๆแบบ กูเดินบนทราย กูใช้ชีวิตแบบเงียบสงบกูกำลังวิ่งหนีสัตว์ประหลาดที่ จับเราด้วยเสียงอะไรอย่างเงี้ย คือหนัง part ที่หนึ่งเนี่ยทำให้ผมตั้งคำถามมาตั้งตลอดครับ มันหลายปีมาแล้วอ่ะตอนนั้นที่ดูแบบ ตั้งคำถามมาตลอดว่า แล้วมันมาได้ยังไงวะไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ย หรือว่าเขาจะไม่เล่าวะเพราะมันเล่า มันจะเล่ายังไงนึกออกไหม แล้วก็สุดท้ายครับปี 2024 นะครับซึ่งจะฉายเดือนจูนอะไรนู่นเลย นะก็เล่าครับถึง ชีวิตคนธรรมดาก่อน ซึ่งในปีนี้ก็จะใช้คนผิวสีเล่นนะโปสเตอร์เองก็ใช้เป็นแบบผิวสีแล้ว <coughs> ซึ่งก็จะมีความคลาสสิกของ คือพยายามเปลี่ยน character หลักอะผมว่าเจ๋งมากนะคือก่อนนี้เป็นคู่สามีภรรยาครอบครัวผิวขาวนะ white people ก็กลายมาเป็นที่มาแล้วก็ไล่แบบเปลี่ยนถ่ายได้ดีอ่ะพอรู้ว่าเขาจะเปลี่ยนถ่ายมาเป็นแบบชีวิตของคนอีกกลุ่มนึงเนี่ย มีการมองขึ้นไปข้างบน นะครับ มองขึ้นไปข้างบนปุ๊บ เฮ้ย เป็นดาวตกเหรอ อยู่ๆมีดาวตกลงมาเว้ยนี่ผมต้องไล่อย่างนี้นะต้องขอโทษจริงๆว่าช่องผมไม่ได้แบบ มีอะไรไปแบบซื้อลิขสิทธิ์อะไรกันนะ ก็มีดาวตกลงมาฟื้บบุ้ม ตูม อยู่ๆก็ตกแบบไม่มีการเตือนอ่ะ ที่มา คนก็วิ่งหนีกัน วิ่งหนีปุ๊บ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  ตัวละครหลักก็ยังคงอยู่นะครับก็คือ เจเสื้อเหลืองคนนี้นะ ก็วิ่งหนีนะครับ ปึ๊บ ก็เริ่มเห็น ว่ามีอะไรครับ คือ ผมอะ ตอนแรกอะ <coughs> อยากรู้ที่มาแบบที่มาแต่พอมันเป็น day one เนี่ย คำว่า day one ที่นี้คือไม่ใช่ที่มา ในการสร้างตัวนี้เว้ยสุดท้ายไม่ใช่การทดลอง ของรัฐเหรอ เราคาดหวังให้แบบเดี๋ยวนี้หนังอเมริกาชอบเล่นแบบทหารทดลองนะตั้งแต่สมัย Resident Evil ใช่ป่ะ คือแบบเป็นการทดลองในห้องแลบแล้วก็ ผิดพลาดนะเป็นกลายเป็นอาวุธ แบบเชิงชีวภาพแทน เราก็ว้าวมากตอนที่เราแบบรู้ว่า ซอมบี้มันเกิดจากอย่างนี้เหรอคราวนี้ไอ้ตัว Quiet Place เนี่ยตัวสัตว์ประหลาด ดินแดนไร้เสียงเนี่ยก็แบบเอ้ย มันมาจากต่างประเทศเหรอมันมาจาก ดาวตกเหรอแล้วมึงไม่มีจุดประสงค์เลยคือมึงมาปุ๊บมึงมาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยเหรอหรืออะไรเงี้ย พอส่งมาปุ๊บอ่ะโอ้พลังมหาศาลครับระเบิดนู่นระเบิดนี่ถล่มรถเนี่ยครับ คือเป็นตัวอย่างนี้เลยเหรอ เป็นเขาเรียกตัว ตัว สัตว์ประหลาดเลยเหรอเราก็แบบเฮ้ย เล่นงี้เหรอวะ นะให้ผมกดได้ปะ กดได้ คือแบบ <coughs> ก็บู๊เลยครับหนังก็บู๊เลยผมไม่รู้ว่า เขาจะเล่าที่มาหรือเปล่าผมก็คาดหวังนะคือมันก็แบบ this summer ใช่ไหม มา this summer เรามาตามหาว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเนี่ยผู้คนก็หนีกันแหละนี่คือ day one แบบมันไม่ใช่ day one ตอนก่อตั้งไว้มันเป็น day one ที่ สัตว์ประหลาดบุกโลกนะโลกของเรานะครับ วิ่งกันดุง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  นะครับ หายใจเสียงหายใจ นึกออกไหม พยายามทำให้เห็นภาพนะครับรัฐบาลเริ่มใช้ประกาศละเริ่มแบบต้องออกมาทำงานละ ครับทำไมถึงโลกของเรากลายเป็นเมืองที่เงียบสงบนะครับ สีแดงแล้วก็ สุดท้ายตัวหลักของเราครับกำลังแบบ หลับอยู่แล้วก็ตื่นมาแล้วก็ เพื่อนร่วมโลกก็บอกว่าให้เงียบเอาไว้ซึ่งก็เป็นนักแสดงหลักครับคนขวากลายเป็นนักแสดงหลักของเรา ครับ แล้ว ก็หนีตายกันต่อ ผมก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรนะ ก็ไล่ไปนะครับจนแบบ บอกว่า Quiet Place Day 1 นะครับจะฉายในเดือน ก็สัตว์ประหลาดบุกนะอันนี้เดือนจูนนะ ก็ พอดูจบเนี่ยก็ ผิดคาดเล็กๆแต่ไม่ใช่มันผิดคาดเพราะว่าเราคาดหวังในอีกแบบนึงแต่ว่าเขาจะกำกับเขาจะสร้างบทยังไงนั้นมันเป็น <laughs> ของเขาอยู่แล้วพาราเมาท์เขาลงทุนกับนี่เขาจะสร้างอะไรมันจะเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือจะเป็นรัฐอะไรเนี่ย ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะแต่ เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย Day One ในที่นี้เนี่ย เราอยากเห็นอะไรเราอยากเห็น ไอ้สัตว์ประหลาดนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมีจุดประสงค์ในการที่ส่งสัตว์ประหลาดนี้มาในโลกยังไง คือ ตัวอย่างอ่ะ ไม่กี่นาทีเนี่ย1 นาทีครึ่งเนี่ย มันอาจจะเอา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจาก Day 0เว้ย คือคุณผู้ชมนึกออกปะคือ Day 1จริงๆเราคาดหวังว่าแบบเขากำลัง เป็นแบบธานอส คุยกับ สมุนว่าแบบส่งไปที่โลกเป็นอีก multiverse นึงแล้วก็ส่งไปที่โลกแล้วก็บอกว่า ไปฆ่ามันให้หมดไอ้พวกมนุษย์ไอ้พวกบาปหนาอะไรเงี้ยเราอยากรู้ที่มา แต่ว่าจากที่เราเห็นในตัวอย่างคุณผู้ชมก็คิดว่าน่าจะแบบ เขามาเลยอ่ะเดินอยู่ดีๆนิวยอร์กใช้ชีวิตปกติ นะทำงาน8 โมงเลิก5 โมงอยู่ๆก็มาเลย ไม่ได้รู้หรือเปล่าซึ่ง เรายังไม่รู้เว้ยเรายังไม่รู้ว่า เขาจะเล่นอะไรยังไงนะสำหรับQuiet Place ภาคนี้ก็น่าสนใจว่าเขาจะเล่นอะไรยังไงนะก็ ลองติดตามกันได้ สำหรับผมผมคาดหวังให้มันมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นตอนนี้คาดหวังอย่างสูงเลยนะครับ โอเคก็ สั้นๆประมาณนี้สำหรับตัวอย่างที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อตอนนี้น่าจะ15ชั่วโมงที่แล้วปล่อยเมื่อคืนเลยนะครับแล้วก็ มาวิเคราะห์มาพูดคุยกันเลยสำหรับ part ที่3เพราะว่าผมเป็นติ่ง part ที่1มากๆ part ที่2ก็ยังติดตามนะแต่อาจจะแบบ drop ความสนใจแล้วแต่ว่าพอ part ที่3เป็นคำว่า day one ขึ้นมาเนี่ย เอาละ เขาจะเล่นอะไรเขาจะเล่นยังไง นะก็น่าสนใจน่าสนใจมากๆสำหรับ part ที่3นะครับก็คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงอยากให้ เป็นแบบไหนอยากให้แบบ day one ในที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรแต่จากที่เราเห็นเนี่ย ประเทศจีนแล้วเหรอ <laughs> นี่ภาษาจีนทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยบูลลี่ปะเนี่ย นึกออกไหม ภาษาจีนนะแต่คนที่เดินเนี่ยเป็นฝรั่งอ่ะ อาจจะอยู่ในโซโหอาจจะอยู่แบบ มันน่าจะนิวยอร์กนะใช่ไหม เนี่ยโซโหหรือเปล่า ก็ มาคาดหวังว่าไอ้ดาวตกที่เห็นเนี่ยเป็นฝีมือมนุษย์หรือเปล่าหรือเป็นธานอสส่งมานะ คุณผู้ชมลองคอมเมนต์เข้ามาว่าคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับ part ที่3อยากให้เป็นแบบไหนนะครับก็ส่วนตัว อยากเห็นก่อนหน้านี้ ว่ามันเป็นไงนะครับอ๋อโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะหลังจากถ้าออกตัวอย่างที่2หรืออะไรยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ